ครับตักขึ้นมาอีกหนึ่งตัว ตัวนี้เป็น เยามาบุกิโอกอน จากฟาร์มอิซูมิยะนะครับ ตัวนี้ผมได้มาจากโค้ยหมาดฟาร์ม ใครที่ตามหาโอกอน เหลืองอ่อนๆนวลๆตัวนี้รับรองครับไม่ผิดหวังแน่นอน เป็นปลาที่กินเก่งนะครับ ผมเอามาตอน 15 เซนติเมตร ปัจจุบัน 25 เซนติเมตร กับเวลา 1 เดือน พูดถึงก็ โตเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่เร่งรีบอะไรก็ขุนไปเรื่อยๆก็ ลองดูนะครับ ความสม่ำเสมอของสีตั้งแต่หัวถึงหางเป็นยังไง กับราคา 2,500 บาท หัวใหญ่กะโหลกใหญ่นะครับ เดี๋ยวหมุนมุมอื่นให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เหลืองนวลๆ ใครชอบเหลืองนวลๆอ่อนๆ ดูสะอาดสะอ้านตาดีเหมือนกันฮะ โอเคครับ โอกอนอิซูมิยะ กับขนาดปัจจุบัน 25 เซนติเมตร เพศไม่ชัวร์นะครับ ราคา 2,500 บาท